บอกสาเหตุนะคะ ระยะเวลานะ แล้วก็ เอ่อ สถานที่นะคะ ที่ไหนนะ ครั้งที่หนึ่งค่ะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยสาเหตุเลยนะคะ เนื่องจากนะ มีพระภิกษุนะคะ ชื่อว่าสุภัททะนะคะ นะ ครั้งที่หนึ่งนะ มีพระภิกษุนะคะ ที่ชื่อว่าสุภัททะนะ สุภัททะเนี่ยได้กล่าววาจาแบบว่าดูหมิ่นนะคะ พระพุทธเจ้านะ แสดงความดีใจเมื่อทราบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานนะคะ จึงทำให้มันไม่สมควรถูกไหม แล้วก็จะมีพระ เอ่อ มหากัสสปะเนี่ยเกรงว่าเฮ้ยการกระทำแบบเนี้ยนะคะ มันทำให้พระวินัยเนี่ยเสื่อมเสียได้นะ ก็เลยเรียกการประ- ประชุมอะค่ะนะ ประชุมพระสงฆ์นะคะ ประชุมพระสงฆ์เนี่ยเพื่อทำการสังคายนา นั่นเองนะ อีกรอบหนึ่งนะคะ การทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนะ เกิดจากการที่พระภิกษุที่ชื่อว่าสุภัททะเนี่ยแหละนะ ได้กล่าววาจาจับจ้วงหรือดูหมิ่นพระพุทธเจ้า แสดงความดีใจอีกต่างหากว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานละนะ เออ ทำให้ เอ่อ พระมหากัสสปะเนี่ยเกรงว่า เอ้ย การกระทำแบบเนี้ยมันทำให้พระธรรมวินัยหรือพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเสื่อมเสียรู้ไหมนะคะ จึงประชุมพระสงฆ์กันนะคะนะ เพื่อทำการสังคายนา ตรงเนี้ยก็คือเริ่มทำมาตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จปรินิพพานไปแล้วสาม สามเดือน แล้วก็ทำ อ่า ในเรื่องของระยะเวลาในการตัดสินคดีความหรือชำระความตรงเนี้ยนะคะ จึงสำเร็จเนี่ยคือกระทำอยู่ทั้งหมด เจ็ด เดือนเลยทีเดียวนะ โดยมีพระม- มีพระมหากัสสปะเนี่ยเป็นประธานนะ แล้วก็ประชุมพระสงฆ์ในจำนวน ห้าร้อย รูปนะคะ นะ เออ อ่ะ ต่อมา เรามาดูครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สองเนี่ยนะ เนื่องจากมีกลุ่มพระภิกษุอีกเหมือนกันนะ ชื่อกลุ่ม อ่า พระภิกษุเหมือนกันที่ชื่อว่าพระวัชชีบุตรนะคะ อันนี้พระวัชชีบุตรนะคะ อ่ะ เนื่องจากกลุ่มพระภิกษุที่มีชื่อว่าพระวัชชีบุตรเนี่ยแหละ เขาว่าประพฤติหย่อนก็คือแบบ คือปฏิบัติธรรมอะ แต่ยังมีการ อ่ หย่อนนะคือไม่ครบนะ หรือไม่อยู่ในศีลธรรมครบทุกข้ออะไรเงี้ยค่ะ เขาประพฤติหย่อนทางวินัยสิบประการเลยทีเดียวนะ ทำให้ทำไมเอ่ย พระยสกะกันทบุตรเนี่ยนะ จึงชักชวนพระเถระอื่นๆเนี่ย เฮ้ย เราต้องแก้ไขณจุดนี้ในครั้งนี้นะ การกระทำเนี่ยนะคะ กระทำอยู่ทั้งหมด แปด เดือนถึงจะสำเร็จนะคะ แล้วก็ อ่า ถือว่าได้เป็นการแบบ อ่า ทำให้นะพระเถระทั้งหลายเนี่ยนะคะ ได้กระทำสังคายนา ตอบปัญหาเกี่ยวกับพระธรรมวินัยนะคะ รวมทั้งหมด เจ็ดร้อย รูปเลยทีเดียวนะ อืม ก็คือมีกลุ่มพระวชีบุตรเนี่ยกระทำพระวินัยหย่อนยานแบบ อ่ะ หย่อนขอโทษค่ะ หย่อนก็คือผิดวินัยไปสิบประการอย่างเงี้ย คือแบบ งั้นเดี๋ยวพระพุทธศาสนาหลักคำสอนมันจะเสื่อมเสียนะ เราต้องรีบแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะ นะ ต่อไปค่ะ มาดูครั้งที่สามกันค่ะ ครั้งที่สามเนี่ย อันเนี้ยคือมีพวก อ่า นอกศาสนาค่ะ นะ คำว่านอกศาสนาคือแบบไม่ใช่เป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธอะไรเงี้ยค่ะ มีพวกนอกศาสนาปลอมเข้ามาบวชอะค่ะ ในพระพุทธศาสนาจำนวนมากเลย จนทำให้นะ พระพุทธศาสนาเนี่ยมันมัวหมองนะ มัวหมอง และแล้วคนที่คิดจะทำการสังคายนาเนี่ยคือพระโมกนะคะ พระโมคคัลลีบุตรเนี่ย เขาทำการสังคายนานั่นเอง คือกระทำอยู่ทั้งหมด เก้า เดือนแหละนะคะ จึงเสร็จก็มีการประชุมพระสงฆ์ร่วมกันนะคะ หนึ่งพัน รูปนะ โดยมีพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นองค์อุปถัมภ์นั่นเองค่ะ นะ เนี่ย มีพวกนอกศาสนาเนี่ยเข้ามาบวชเยอะ ทำให้พระพุทธศาสนานะ เกิดการมัวหมอง ดังนั้นพระโมคคัลลีบุตรเนี่ยต้องรีบจัดการแก้ไขแหละ นั่นเองค่ะ นี่คือครั้งที่สาม ต่อไปค่ะ ครั้งที่สี่ค่ะ คือครั้งที่สี่เนี่ยนะ สาเหตุหลักๆเลยต้องการวางรากฐานค่ะ พระพุทธศาสนาในประเทศลังกา อ่า นะคะ เขาต้องการวางรากฐาน นะคะ ต้องการวางรากฐานพระพุทธศาสนาในประเทศลังกา นะ โดยมีพระมหินเถระเป็นประธาน นะคะ แล้วก็มีพระสงฆ์เนี่ยร่วมกันประชุมทั้งสิ้น หกหมื่นแปดพัน รูปเลยทีเดียว ครั้งที่สี่เนี่ยคือต้องการวางรากฐานแหละ ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนา ที่ เป็นศาสนาที่ สำคัญนะในประเทศลังกาของเขา อันนี้คือครั้งที่สี่นะ ต่อไปค่ะครั้งที่ห้า ครั้งที่ห้าเนี่ย พระสงฆ์ในลังกาต่อมาเลยพระสงฆ์ในลังกาเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่า พระพุทธวจนะหรือคำสอนเนี่ยนะ ที่ถ่ายทอดมาเนี่ยนะคะ มันจะอาจตกบกพร่องได้เป็นเวลานานค่ะอาจจะมีการขาดตกบกพร่องได้ แล้วก็ประกอบด้วยสถานการณ์บ้านเมืองณตอนนั้นนะคะอยู่ในความไม่สงบ จึงมีการจดบันทึกพระไตรปิฎกเป็นลายลักษณ์อักษรเกิดขึ้นในครั้งที่ห้า นะ อ่า ครั้งที่ห้ามีการจด บันทึก มีการจดบันทึกพระไตรปิฎกนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ อ่ะ ครั้งที่ห้านะคะสาเหตุหลักๆเลยพระสงฆ์ในลังกาเนี่ยนะคะ คือต่อเนื่องจากครั้งที่สี่ค่ะครั้งที่สี่ที่ประเทศลังกาเขาวางรากฐานพระพุทธศาสนาแหละตามด้วยครั้งที่ห้าปุ๊บก็ เออพระสงฆ์ต่างๆเนี่ยเขาได้มีความเห็นพ้องต้องกันว่า พระพุทธเนี่ยหรือพระพุทธวจนะหรือคำสอนต่างๆเนี่ยที่ถ่ายทอดเป็นเวลานานๆเนี่ยนะอาจจะขาดตกบกพร่องได้ นะคะประกอบกับสถานการณ์ณตรงนั้นนะคะบ้านเมืองอาจจะไม่สงบอะค่ะ จึงมีการจดบันทึกพระไตรปิฎกเป็นลายลักษณ์อักษรเกิดขึ้น นะนั่นเอง ส่วนส่วนผู้กระทำในครั้งนี้คือพระสงฆ์ของลังกานั่นเอง ต่อมาค่ะ ครั้งที่หก ในประเทศอินเดียเนี่ยมีเพียงแต่พระไตรปิฎก นะ ไม่มี อรรถกถา ดังนั้นก็จะมีสมเด็จพระพุทธ โฆษาจารย์จึงทำการแปลค่ะแปลพระอรรถกถาเนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ยจากภาษาลังกาเป็นภาษา บาลีนั่นเองค่ะ นะ ก็ตรงนี้ค่ะ อืม ก็แปลนะคะเริ่มมีการแปล แปล พระ อรรถกถา นะคะ แปลพระอรรถกถานะคะจากภาษาลังกาให้กลายเป็นภาษาบาลีนั่นเองค่ะ อ่ะครั้งที่หกอีกรอบหนึ่งนะคะ คือในประเทศอินเดียเนี่ยมีเพียงแต่พระไตรปิฎกถูกไหม ไม่มีอรรถกถาพระโลและแล้วนะคะพระพุทธ และแล้วนะคะบุคคลที่ชื่อว่าพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยจึงทำการแปลพระอรรถกถาเนี่ยนะคะ พระไตรปิฎกอะค่ะจากภาษาลังกาให้กลายเป็นภาษาบาลี นั่นเองนะ ต่อไปครั้งที่เจ็ดค่ะ ในลังกาเนี่ยยังขาดคัมภีร์ฎีกานะพระเถระทั้งหลายจึงประชุมกันเพื่อ อาทำการรจนาหรือ อาจัดตั้งคัมภีร์นั้นขึ้นมาค่ะ นะ อีกรอบหนึ่งนะคะ การสังคายนาครั้งที่เจ็ดสาเหตุสำคัญก็คือ ในลังกาเนี่ยยังขาดคัมภีร์ฎีกานะ แล้วก็พระเถระทั้งหลายเนี่ยจึงประชุมกันเพื่อที่จะสร้างนะคะคัมภีร์นี้ขึ้นมานะคือรวบรวมอะรวบรวมคัมภีร์นะคะขึ้นมานั่นเองค่ะ นะอันนี้ ค่ะ อ่ะ ในการทำสังคายนาครั้งที่เจ็ดนะคะในลังกายังขาดคัมภีร์ฎีกา พระเถระทั้งหลายจึงมีการประชุมกันเพื่อรจนาคัมภีร์ขึ้นนะ อันนี้ก็จะมีพระกัสสปะเถระเป็นประธานสงฆ์ด้วยแหละนะคะแล้วก็รวบรวมประชุมพระสงฆ์อ่ะประชุมพระ ประชุมพระสงฆ์นะคะจำนวน หนึ่งพัน รูปนั่นเอง ต่อไปค่ะครั้งที่แปดค่ะ คือพระไตรปิฎกเนี่ยยังขาดตกบกพร่องอยู่มีผิดเพี้ยนบ้างไม่ครบบ้าง พระเถระผู้ทรงพระไตรปิฎกเนี่ยนะคะ เขาก็หลายร้อยรูปเนี่ยแหละนะเข้ามาชำระพระไตรปิฎกให้มันสมบูรณ์นะคะก็คือแบบว่าอันไหนที่มันขาดตกบกพร่องหรือผิดเพี้ยนจากหลักคำสอนเนี่ยค่ะเขาก็ทำให้เป็น ที่ถูกต้องนั่นเองนะ อ่ะ อืม ครั้งที่แปดก็คือ เอ่อ พระเถระนะคะ หรือพระสงฆ์นะคะ นะ หลายร้อยรูปนะคะ ที่มีความชำนาญด้านพระไตรปิฎกอะค่ะ เขาก็มาร่วมกันนะ ชำระ พระไตรปิฎกให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ให้มันครบถ้วนนะคะ ชำระ อืม แล้วก็ ตรงเนี้ยนะ ถือว่าเป็นการทำสังคายนาครั้งแรกในประเทศไทยก็ได้นะ ที่วัดโพธารามจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยมีพระเจ้าติโลกราชเป็นองค์อุปถัมภ์นะคะ ครั้งที่แปดนะ ต่อมาค่ะ ครั้งที่เก้า ครั้งที่เก้าเนี่ยนะคะ ก็สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยนะคะ มีพระผู้ใหญ่ค่ะ ถูกถอดถอนและถูกจับสึก เพราะประพฤติหย่อนในธรรมวินัยอีก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยค่ะ คือทรงให้มีพระราชประสงค์ให้ชำระล้างพระไตรปิฎกขึ้น นะ อ่ะ แล้วก็ กระทำเวลาประมาณ ห้าเดือนแล้วจึงเสร็จอะค่ะ ประมาณนี้ นะคะ ก็คือ เหตุการณ์ครั้งที่เก้านะคะ ครั้งที่เก้าคือพระ พระผู้ใหญ่ประพฤติ คำว่าหย่อนเนี่ยคือ ขาดตกบกพร่องอะไรเงี้ยค่ะนะคะ พระผู้ใหญ่ประพฤติหย่อนธรรมวินัย พระธรรมวินัย อ่ะ อีกรอบนึงนะคะ ครั้งที่เก้าเนี่ยนะคะ เหตุการณ์ครั้งที่เก้านะ ก็จะมีพระผู้ใหญ่เนี่ยถูกถอดถอน ถูกจับสึกอะค่ะ เนื่องจากประพฤติตนนะคะ หย่อนในธรรมวินัย พระ เอ่อ รัชกาลที่หนึ่งอะค่ะ นะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอะค่ะ จึงทรงมีพระราชประสงค์ให้ชำระล้างพระไตรปิฎกเกิดขึ้นนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด ห้า เดือนแล้วจึงเสร็จค่ะ ต่อไปครั้งที่สิบนะคะ ครั้งที่สิบเนี่ยนะ สาเหตุคือเพื่อชำระพระไตรปิฎกค่ะนะ แล้วก็ถูก แล้วก็จัดพิมพ์ขึ้นนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ห้า นั่นเอง นะ อันนี้ก็คือชำระ พระไตรปิฎก อ่ะ การทำสังคายนาครั้งที่สิบสาเหตุหลักๆคือ เพื่อชำระพระไตรปิฎกแล้วจัดพิมพ์ในวโรกาสนะคะ อ่ารัชกาลที่ห้าค่ะนะอืม เอ่อ แล้วก็ ในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ทรงเจริญพระชนมายุครบหกสิบพรรษานั่นเอง เราก็จะมีอ่า พระสงฆ์ผู้กระทำก็คือสมเด็จพระสังฆราชเป็นองค์ประมุขนะ นะคะแล้วก็รวมกับพระสงฆ์ฝ่ายมหานิกายและ นิกายธรรมยุตินิกายแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็มีรัฐบาล